มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครจะ
โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Dinoz เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมจะ พาทำ Akaza นะครับผมเงื่อนไขต่างๆที่ต้องทำนะอย่างแรกเลยนะครับผมก็ เอาแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ซื้อไปทางหน้าของ Village 2 ได้เลยเนาะโอเค พอซื้อของ Village 2 แล้วก็เราจะไปรับ quest กันนะครับผม ไปรับ quest นะที่ผมทำอยู่พวกนี้จะเป็น quest ที่ผมไปรับนะครับผม quest หนึ่ง ก็คือผมไปสู้มันแล้วแล้วก็ไปทำไปตีทำให้ damage มันเกือบครบละ เดี๋ยวจะสอนทำทีละอย่างแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวพาไปรับ quest กัน สำหรับรถม้าอยู่ไกลหน่อยไม่แน่ใจฝั่งนู้นมีไหมแต่ผมเคยมาแต่ฝั่งนี้ ก็เลยใช้แต่ฝั่งนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะไกล อันนี้อะไรเรนโกคุนะครับผมตรงนี้ใกล้ๆใกล้ถ้ำเลย ยังไม่ได้มาตีเลยเดี๋ยวจะมาตีอยู่นะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับผมก็ให้เรามาที่รถม้าเนาะแล้วก็ว้าไปที่วิลเลจทูนะครับ นี่ ขาวโบเลยมาสิโอเค วิลเลจทูปุ๊บเนาะเราก็มาคุยกับคนนี้นะครับมันจะให้ quest เรานะซึ่งผมก็ได้ quest มาเรียบร้อยนะครับใช้ตังค์ซื้อ 7,000 นะครับผมโอเค ถ้าซื้อถ้าไออันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นชงเป็นชุดอ๋อมีตกปลานะครับผมแล้วก็มีชุดเนาะ นี่เป็นชุดอะไรอ่ะผมขอดูบ้างนะ <laughs> อาจจะพาเราทางนิดนึงนะครับผมมาจะซื้อเสื้อมาเล่น winter coat นะครับโอเคน้ำมันนะครับ นั่นเหลือหมื่นเดียวไม่เป็นไรนะครับโอเคก็อย่างที่สองนะครับผมก็ให้เราตาม quest ไปเลยนะ ไปดู7 7 7นี่ตรงนั้นนะครับผมตรงนั้นจะเป็นที่สู้กับ Akaza นะซึ่ง15นาทีเกิดนะครับผม อาจจะไม่ได้ตีให้ดูนะ ว่านะน่าจะไม่เกิดเนาะเพราะว่าแบบถ้ามันเกิดอะคนมันจะตีนะแบบ skill มันจะบงบ้างบงบ้างกว่านั้นนะครับน่าจะไม่เกิดเนาะ โอเคสำหรับ Akaza นะครับผมแนะนำว่าแบบมันโซโล่ยากนะเอาจริงนะ ก็แนะนำว่ามากันหลายๆคนนะครับ มาเฮ้ยเขาตีกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเพิ่งตาย อันนี้2นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวจะวนกลับมาอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับผมว่า Akaza มันตีอะไรเป็นยังไงเนาะโอเคตรงนี้นะครับจะไว้ตี Akaza ซึ่ง quest แรกนะครับมันจะให้เราหาสมุดในน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ตรงนั้นนะครับผมจะเป็น quest ไปหา สมุดในน้ำแข็งเนาะ ในแบบ แม่น้ำ frozen นะครับผมในนี้แหละนะเนี่ยใต้น้ำนะครับผมจะมีสมุดอยู่นะอยู่วางบนพื้นเลยนะครับก็ลองไปหากันดูได้นะแถวนี้หาได้มันหมดเลยนะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็อ่ะอย่างแรกคือหาสมุดเนาะพอเราหาสมุดเจอแล้วอย่างที่2คือเราต้องไปทำ damage กับพวกมอนนะครับใช้กับพวกคนธรรมดาพวกไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับผมอ่ะอย่างนี้ก็คือต้องไปทำ damage ให้มันครบ 20,000 นะซึ่งผมจะครบละแล้วก็ไป defense Akaza ครับซึ่งตัว defense Akaza ก็คือไปฆ่า Akaza ข้างบนนี้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาสู้ให้ดูเลยแล้วกันครับ สู้ให้ดูสักรอบหนึ่งเนาะ ใกล้เกิดแล้วแหละผมว่า นาทีหนึ่งนะครับผมโอเค จะมาพูด เฮ้ย ผมว่าจะตอนแรกจะแต่งตัวเป็น Akaza แต่แบบมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะแต่งใหม่อยู่เนาะ <laughs> อันนี้ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นอาคามาโดะกันหมดแล้วเนาะ ไม่ค่อยเห็นแบบตระกูลอันเนี้ยเนี่ยคามาโดะโทมิโอกะ คามาโดะผมก็ใช้คามาโดะอยู่นะครับเดี๋ยวว่า ID ลองนะเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็นเรนโกคูนะครับผมแล้วก็จะไปใช้ฐานะของเรนโกคู ร้านเพลิงกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมอันนี้จะเกิดละรอแป๊บนึงแล้วกันนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นดีมนะครับผมก็คือเป็น มนอสูรโลหิต ไม่ใช่มนอสูรโลมนอสูรโลหิตหลับไหลอ่ะไอ้ที่มันหลับซูริปี้อ่ะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาไม่ค่อยจะปาร์ตี้กันเท่าไหร่นะครับก็คือต้องล่ำกันนะครับผม ไหน ป่ะมันก็ตีกันมั่วซั่วหมดนะครับตรงเนี้ย ก็นี่เลยนะอย่างแรกที่ผมจะทำนะ เนี่ยถ้าผมจะเกิดนะนี่ผมทำอย่างนี้เลย ก็คือใครเหยียบก็โดนนะครับแล้วถ้ามันเกิดผมก็สามารถกด V แล้วก็ระเบิดมันได้นะครับนี่ก็จะได้ damage แน่นอนเห็นไหม damage ไหน นี่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ซึ่งมองไม่เห็นก็คิ้วมั่วไปนะครับ อันนี้เจอละ มันจะค่อนข้างโฟกัสยากนะครับเพราะว่าคนมันตีเยอะเนาะ โอ้โอ้โอ้ 800แล้ว จะตายนะ ของนี่มันก็ ไม่ต้องเก็บก็ได้เมื่อกี้มีแล้วโอเคนะครับผมว่ามาเดี๋ยวจะพาไปสุ่มเป็นทางด้านของ เจ้า Shockwave นะซึ่งผมเตรียมไว้ประมาณ30เองนะก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ รถม้าตรงนี้มีนะครับก็คือมาตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเครอ in combat หายเดี๋ยวพาไปสุ่มนะครับผมอ่ะเวลาต่อยนะก็จะมีเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับเฮ้ย โอ้โห นี่อะไรอ่ะนามสกุลโนเนมน่าคนไทยหรือเปล่านะครับลงแบบนี้ โอเค รู้สึกเขาจะเมื่อยนะครับผมเดี๋ยว ตอนแรกว่าจะทำคลิปรีวิวให้ด้วยแต่เดี๋ยวจะไม่ว่างแล้วนะครับผม ไม่หายาย เลยจะไม่ว่างแล้วคลิปไม่กี่นาทีเนี่ย ทีแล้ววะ8 นาทีนะครับชิวๆนะครับผม ไปเดี๋ยวไปทางด้านของเคฟ1นะครับ มาถึงแล้วนะเราจะมาสุ่ม Shockwave กัน ไปเลยนะครับ31เนาะน่าจะได้อยู่หรือมั้ง ว่าแต่มันได้ดีมบ่อยมากเลยนะดีมอะ สุ่มได้ดีบ่อยได้ Shockwave แล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่มันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องไปหาใหม่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นบัตรก่อนเนาะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็อาจจะต้อง เติมนะครับซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่มีเนาะ คือใครได้แบบ Shockwave กี่รอบก็สามารถมาอวดกันได้นะครับ สวัสดี แต่อันมืดมืดไอ้สีดำๆนะวะ Shockwave อยู่ๆก็ได้ยากเนาะ ตอนนั้นสุ่ม 2-3 ทีออกละ Shockwave Shockwave เอ้ย เนี่ยดีมาละ Dream อีกแล้ว ตอนนี้เราหมดไปแล้วนะครับ11นะ ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะถูกละ มาแล้วนะครับ Shockwave นี่สำหรับถ้าสมมุติเรามีอันนี้นะเราก็สามารถใช้ได้นะอันนี้ก็จะเป็น Air Type ตุ่มก็คือบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ต่อยลงมานะครับป้าบจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ Akaza นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ see you tomorrow goodbye good night นะครับผมบ๊ายบาย love you มากนะก็อย่าลืมนะครับผมกด subscribe ด้วยช่วงนี้คนดูคลิปไม่ค่อยมีด้วยนะเนี่ย ไปเจอกันนะหนุ่มน้อย see you ขอแคปวันนี้ทำปกคลิปแล้ว เรียบร้อยบ๊ายบาย